ตรงตรง ตรง ตรง test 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 test
ได้เลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมค่ะ
พี่สาวสวัสดีครับ ฮะ อ้าว เห็นเขาสวัสดีกัน
ขอเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับถ้าพร้อมแล้วบอกเลยนะครับ
พร้อมค่ะ
รอ NBT ก่อน
ท่านยืนให้ครบให้ภาพนิ่งถ่ายภาพก่อนครับ
เดี๋ยวให้ภาพนิ่งถ่ายก่อน เนชั่นหายหมดเลยเหรอวะ เออไม่อยู่สักที หมอครับพยาบาล
พร้อมค่ะ
ขอกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนรัฐสภานะครับ กับผมและคณะในฐานะ สมาชิกวุฒิสภา ผู้รักความยุติธรรม ได้รับทราบ จากหนังสือเชิญ ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญ วุฒิสภาหรือที่เรียกว่าวิปวุฒินะครับ ซึ่งมีท่านประธานวุฒิสภา เป็นประธาน วิปวุฒิ มีรองประธานทั้งสองท่านเป็นรองประธานวิปวุฒิ และก็มีท่านสววุฒิชาติ กัลยาณมิตรเป็นเลขานุการ คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ได้มีหนังสือเชิญประชุม วันที่ 16 คือวันศุกร์นี้ โดยมีระเบียบวาระ ตามที่ผมได้แจ้งทางเอกสารนะครับ สิ่งสำคัญก็คือความเป็นมาของเรื่องนี้ คือทางเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ได้มีหนังสือเพื่อจะขอให้ ได้มีการประชุม ทั้งสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา โดยเน้นที่การพิจารณางบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2569 นี่คือเนื้อหาของการทูลเกล้าเพื่อให้เปิดสภาวิสามัญ แต่เมื่อ ทางประธานวุฒิสภาได้รับหนังสือ ทูลเกล้าเปิดประชุมสภาแล้วเนี่ยนะครับ ได้มาประชุมวิปวุฒิ แล้วมีวาระ ที่สอดไส้เข้ามา คือวาระที่ 4.3 พิจารณาให้บุคคล ดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ 2 เรื่อง คือการเตรียมการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการเลือกตั้ง วงเล็บนายณรงค์ กล้าวรินทร์ นี่เป็นวาระ1 4.3.1 นะครับ และวาระ 4.3.2 เป็นเรื่องการเตรียมการ ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวน2 คน ซึ่ง จริงๆแล้วเป็นวาระที่แฝงเร้นเข้ามา เนื่องจากก่อนปิดสมัยประชุมท่านสื่อมวลชนคงจำได้นะครับ ได้มีการเสนอชื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2 ท่าน ให้วุฒิสภาพิจารณา สุดท้ายก็ตกไปทั้งสองท่านโดยเสียงข้างมากตีตกไป แล้วพอปิดสมัยประชุม ก็รวบรัดเร่งรีบ ให้มีการเสนอบุคคลเข้าแทน เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2 ท่านทดแทนท่านที่ถูกเสนอแล้วตกไป ได้ยินข่าวว่าแทบจะเอาเสลี่ยงไปหามด้วย คือถ้าเป็นคนที่อยากจะได้ ก็เจาะจงเจ้าให้ได้ แต่ถ้าบุคคลที่แม้จะดีเด่นเป็นคนที่สังคมยอมรับขนาดไหน แต่ถ้าไม่อยากได้เพราะไม่ใช่พวกก็ตีตกไปอย่างไร้เหตุผลโดยอาศัยเสียงข้างมาก ทีนี้จะมาขอเปิดสภาสมัยวิสามัญแล้วสอดไส้เรื่องนี้ขึ้นมา พวกเรามีความวิตกกังวลว่าถ้าเป็นเช่นนี้ องค์กรอิสระก็จะมีบุคคลที่มาจากเบื้องหลังเดียวกันทั้งหมด จะเป็นสีอะไร โยงใยกับพรรคการเมืองใด ท่านผู้สื่อข่าวลองสืบดูนะครับ แล้วทั้งหมดเป็นเรื่องที่เร่งรีบที่สุดคือวาระการแต่งตั้ง องค์กรอิสระเพราะปีนี้ จะว่างลงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นปปช.ซึ่งรออยู่ และคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งหมด7 คนก็จะทยอยไปเรื่อยๆถ้าเป็นเช่นนี้อนาคตของบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร เพราะอย่าลืมว่ากระบวนการการตรวจสอบประเทศชาติที่สำคัญที่สุดก็คือองค์กรอิสระ ถ้าองค์กรอิสระไม่มีความเป็นกลางยึดโยงกับพรรคการเมือง ยึดโยงกับกลุ่มการเมือง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความเป็นธรรมบ้านเมือง จะไม่มีอีกเลย พวกเราจึงเห็นว่า ขอให้ทางท่านประธานวุฒิสภายับยั้ง การบรรจุระเบียบวาระ การแต่งตั้งองค์กรอิสระ ในช่วงวันประชุมวิสามัญเนี่ยออกไปเสียก่อน ท่านอาจจะอ้างว่าถ้ายับยั้ง ถ้า ไม่ดำเนินการ อาจจะกระทบกับเงื่อนเวลาที่คนที่ดำรงตำแหน่งอยู่แล้วหมดวาระไปจะไม่มีใครดำรงตำแหน่งเพื่อทำหน้าที่ ซึ่งผมได้ศึกษาดูแล้วว่าแม้ระยะเวลา อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่เพื่อความเป็นธรรม เพื่อความถูกต้องและเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องชะลอออกไป โดยเฉพาะในห้วงเวลานี้ซึ่ง สมาชิกส่วนใหญ่ถูกตรวจสอบ โดย DSI โดยกกต.จะมีความสง่างามได้อย่างไร ดังนั้นจึงขอให้ ทางผู้บริหารของวิปพุทธซึ่งไล่มาตั้งแต่ประธาน จนถึงทุกท่านได้คำนึงถึง ภาพลักษณ์ของวุฒิสภา ซึ่งบัดนี้ก็ย่ำแย่เต็มทีอยู่แล้วครับอย่าให้ไม่มีที่ยืนต่อไปเลย พวกเราในฐานะที่เป็น คณะวุฒิสมาชิกที่รักความเป็นธรรมจึงอยากจะขอเรียกร้อง ให้ดำเนินการยับยั้งและเลื่อนวาระ ในการพิจารณาตรงนี้ออกไปก่อน และในขณะเดียวกันเราจะได้ประสานกับท่านประธานรัฐสภา ในวันนูมูฮัมหมัดนอมทาซึ่งเป็นประมุขของสถาบันนิติบัญญัติ ได้พิจารณาเรื่องของทางวุฒิสภาที่จะดำเนินการ เร่งรัดเร่งรีบในการตั้งองค์กรอิสระ ทั้งที่ความชอบธรรมในปัจจุบัน แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับจึงขอเรียนท่านผู้สื่อข่าวว่า เมื่อไม่มีความเหมาะสมไม่มีความชอบธรรม ถามว่าดึงดันไปเพื่อผลประโยชน์ของใคร ของพรรคการเมืองใดหรือมีประโยชน์อะไรแอบแฝงหรือไม่ ซึ่งการตรวจสอบขององค์กรอิสระที่ตรวจสอบ สมาชิกวุฒิสภาขณะนี้ ก็ดำเนินกันไปโดยความที่ประชาชนเอง ก็อยากจะรู้คำตอบว่าสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่อยากให้ใช้วาระ ที่เราจะประชุมงบประมาณมาทำเรื่องแฝงเร้นอย่างนี้ นะครับขณะนี้เรากำลังรวบรวมรายชื่อท่านสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยที่เห็นด้วยกับจุดยืนตรงนี้ เพื่อที่จะทักท้วง อย่างเป็นเอกสารต่อไป จึงขอฝากประเด็นนี้ให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน ได้ มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อยับยั้งการทำงานในส่วนนี้ต่อไปด้วยครับ มีคำถามไหมครับเชิญครับ
แล้วถ้ามีเรื่องเงื่อนเวลาเราจะมีช่องทางยังไงอะคะถ้าเกิดว่ามีเรื่องเวลาแล้วถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยคนที่ไม่ดำเนินการก็อาจจะเข้าข่าย
ครับ ขอบคุณมากครับ คือเรื่องเงื่อนเวลาเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องของอายุความ สมมุติอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้าง ก็ไม่มีบทลงโทษว่าถ้าไม่ทำตามเงื่อนเวลาและมีบทลงโทษอย่างไร แต่ปัญหาก็คือถ้าเร่งรัดตามที่อ้างเงื่อนเวลาเนี่ย จะได้ องค์กรอิสระ ที่ไม่ได้เป็นอิสระ แต่อยู่ข้างกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วความเป็นธรรมในสังคมไม่มี แล้วคนจะอยู่ได้อย่างไรในบ้านเมืองของเรา เพราะฉะนั้นการเรื่องเงื่อนเวลาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่สามารถจะดำเนินการได้ ในสมัยที่เราตีในสมัยที่ประชุมเรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในคราวที่แล้ว นะครับเสียงส่วนใหญ่ยังตีตก บุคคลที่รับการเสนอชื่อซึ่งคนทั้งประเทศเห็นด้วยสายตาว่ามีความเหมาะสมทำไมถึงตีตกไปได้ ทำไมไม่เห็นแก่เงื่อนเวลา ที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็กำหนดเงื่อนเวลาเพื่อจะกีดกันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่ง ได้มองด้วยเงื่อนไขความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเงื่อนเวลาไม่ได้เรื่องสำคัญครับเป็นเรื่องของความเป็นธรรมและสายตาของประชาชนทั้งประเทศที่มองมายังบทบาทของวุฒิสภาในการแต่งตั้งองค์กรอิสระมากกว่าครับ เชิญนะครับมีคำถามอะไรไหมครับ ในท้ายที่สุดพวกเราขอขอบคุณนะครับแล้วก็ พวกเรายินดีที่จะร่วมงานกับพี่น้องประชาชนและ สมาชิกวุฒิสภาที่มีความเห็นด้วยกับเราในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้ องค์กรอิสระทั้งหมดในประเทศไทยจะถูกครอบงำ และในที่สุดแล้วแม้จะมีการเลือกตั้งอะไรเกิดขึ้นในต่อไป กรรมการเลือกตั้งที่ไม่เป็นกลาง ก็จะได้สมาชิกที่ไม่เป็นกลางเข้ามา ไม่มีการตรวจสอบอย่างเป็นธรรม แม้กระทั่งมีการทุจริตโกงกินบ้านเมืองปปช.ที่ไม่เป็นกลาง ก็ย่อมจะต้องเอียงข้างฝ่ายที่ เลือกตัวเองเข้ามา มีเรื่องที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นกลาง ก็จะทำให้การตีความก็ดีหรือการพิจารณาเรื่องใดๆก็ดีอยู่ในข้าง ที่ตุลาการนั้นมีที่มาอย่างไร ไม่ว่าจะองค์กรอิสระใดก็ตามถ้าเป็นสีเดียวหรืออยู่ภายใต้โยงใยกับพรรคการเมืองเดียว ที่มีบทบาทอย่างในขณะนี้ ท่านผู้สื่อข่าวกับพี่น้องประชาชนลองหลับตาดูสิครับว่าบ้านเมืองเราจะอยู่กันอย่างไรเพราะฉะนั้นแม้เราจะเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงข้างมากในวุฒิสภาแต่เราขอเสียงแห่งความเป็นธรรม จากพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนด้วยครับ ขอบพระคุณนะครับ ครับผมวาระประชุมอยู่นี่มีใครต้องการอีกไหมครับ ขอบคุณนะครับ
วาระประชุม คุณหมอ insert โชว์ตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ตัวนี้เลยเอาฉบับของพี่สมชายเดี๋ยวผมเขียนแล้วพี่สมชายเอา
โชว์วาระ ขึ้ นในเว็บแล้วหรือยังอะคะ
ไหนนะ
วาระ
วาระเดี๋ยวที่ถือเนี่ยอันนี้ผมเขียนแล้วนี่เนี่ย
คุณหมอโชว์ให้กล้องเลยค่ะโชว์ให้กล้อง
อ๋อ
ถอยหลังนิดนึงครับ
ถอยหลังนิดนึง
ไว้นะครับ
ได้เชิญ
เรียบร้อยนะครับ
ร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้แจกเลยไหมคะ
ครับแค่นี้เลยครับ มีใครยังไม่ได้ไหมครับไม่ได้มีแจกอยู่นะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้ง
โอ้เป็นไง หัว หัวในหัว อ๋อ ครับผมดีครับผมเอ้ายังไง